ຂໍໂຊກຂໍລາບ ຂໍໄດ້ຕົວໃດແລ້ວຊິບອກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງກັນເນາະ. ຊິເອົາລົງຄລິບຕົງນີ້ໃຫ້ທຸกคนได้เบิ่งกัน ຫຼາຍຄົນໄປນຳກັນ. มา มา เร็วๆ วิ่งเร็วๆ บรรยากาศเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ คนก็หลายแฮงอยู่ หลายเติบ ตัวอะไรเนี่ย ถึงแล้วที่วัดดอนขนากเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นหมากอึ หมากฟักใหญ่นั่นเองเนาะ ฟักทอง ตอนนี้ก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่เนาะ นี่เด้อทุกคน อยู่ข้างหลัง เข้าไปข้างในจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกัน วันนี้อากาศดีเนาะทุกคน ไม่ร้อน วัดดอนขนากเนาะ มาถึงแล้วเด้อทุกคน ถึงแล้ว อยู่ในหมากอึ ออกข้างนอกแล้ว ไปข้างในแล้วเด้อทุกคน ก็บรรยากาศประมาณนี้เนาะ
เดินดีๆ ลูก เดินดีๆ
ไป มาไหว้ปู่เนาะ คนหลายเนาะทุกคน คนหลายแฮง ไปนำกัน ได้ตัวไหนสิเอาลงให้ทุกคนได้เบิ่ง
เร็วดิ หยุดดิ
บ๊ายบาย บ๊ายบายพระก่อน
โอ้ย ไม่ออกนี่ ไม่ออกนี่
ไปไหว้พระไป
ไปไหว้พระก่อน ไหว้พระนี่เนาะทุกคน ไปไหว้พระนำกันเนาะ ไหว้พระกันทุกคน บรรยากาศข้างหลังเนาะ
อธิษฐานอะไรก็ขอให้สำเร็จดังที่อธิษฐานไว้ทุกประการนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั้งในชีวิตการงาน และครอบครัวเจริญในธรรมยิ่งๆ ขึ้นไป
ให้มันเห็นวิว
กันเนาะทุกคน ได้ตัวใดกะจั่งสิเอาลงให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ บรรยากาศประมาณนี้เนาะ
ถ่ายเอาผู้ย่างแน่เอง ถ่ายเอาผู้ย่างแน่น่ะ
คนหลายเนาะทุกคน คนหลายแฮง
เฮ้ย โอ้โห น้องทำอะไรอยู่
อะไร
สะดุดเลยลูก สะดุดเลยลูก มาเอาโชคนำกันเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังจุดธูปเด้อทุกคน ขอโชคนำปู่กัน ได้ตัวไหนกัน ลุ้นกันเนาะทุกคน กำลังจุด
บอกแล้วเด้อ นี่เด้อ นี่ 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 เลขหยัง เบิ่งเอาเองเด้อ บ่บอกหรอก เอาเลขหยัง เอา อีกตัวหนึ่งเด้อ
สาธุปู่
เออ รวยๆ ไปนำกันเด้อ นี่ นี่ นี่
ลองดู เลขว่าพิมพ์ในโตเมื่อวาน
นี่ นี่เด้อ
โอเค โอเค
เบิ่งคักๆ เด้อ
สาธุ
ให้เบิ่งนะเด้อ
อันหนาเนี่ย
นี่เด้อ เบิ่งเอาเอง
เห็นนำกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเค
โอเค โอเค โอเค สองตัวนะ เอาสามตัวก็ได้ เอาทีละตัว ทีละตัวนะ
ระวังธูปลูก
หันมาทางนี้แน่ คือหันหลังจังซั่น คือเห็นหน้า
ฮะ สองตัว
ได้สองตัวแล้วเด้อทุกคน เหลือตัวสุดท้าย
โอ้ย สามตัว
แต่ตัวนี้ได้สองตัวนั้นเล็กเนาะ ของไทย
เนาะ สองตัว สามตัว
สามถูกยัง
ก็เลยแต่ดวงเขานี่เนาะ
แล้วแต่ปู่จะให้ ปู่จะให้ตัวใดเอาตัวนั้น
ใช่
37 73 อย่าลืม 73 กับ 8 ก็ตัวเดียวกัน
ใช่ 370 เหรอ อย่างมาทายอย่าง
พากันดูดิทุกคน พากันลุ้นหวย พากันลุ้นเลขธูป
รวยๆ เด้อ
รวยๆ นำกันเด้อทุกคน เดี๋ยวถ้าจุดได้ละสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ว่าสิได้ตัวไหน ขอให้ปู่ช่วยมาสามตัวตรงๆ เด้อ
แบบเมื่อยๆ เอาว่าตัวสุดท้ายเลยอย่างลูก
ตัวสุดท้ายอะไร ไหนทายดิ
ครับ ครับ ลูกเลยหกคน
ได้แล้วทุกคน ได้ตัวนี้เนาะ ลุ้นกัน นี่มีระฆังด้วยเหรอ
เออ ก็นี่ไง ก็เดินออกไปเลยไง
จะมีน้ำตรงนี้นะทุกคน นี่ก็อยู่ในถ้ำ ออกมาในถ้ำก็ข้างบนก็ประมาณนี้นะทุกคน มาเบิ่งกัน ได้ตัวที่อยู่ในใจแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอาลงให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ ว่าตัวไหนอีหลี ดังไหม
ดัง
ฮะ
ดัง
ดังอยู่บ่ พาทุกคนไปไหว้ก่อนเนาะ ไหว้ปู่ก่อนเด้อทุกคน จะได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่ เราทำออกมาข้างนอกแล้วเนาะทุกคน โอ้ ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วเนาะ ว้า เปิดไฟแล้ว
รับแสงแล้ว
รับแสงสว่าง รับโชค โอ้ย เหลื่อมตาครับ จะกลับบ้านแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับปู่ได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านเนาะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว 6 โมงกว่าแล้วเนาะ กลับบ้านแล้วทุกคน กลับนำกันเนาะ มาเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งกันว่าได้ตัวใด เดี๋ยวสุวินจะเอาลงให้ทุกคนได้เบิ่งกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะทุกคน เจอกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บาย